สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนวันนี้ช่วงเย็นๆเลยนะ เมื่อประมาณบ่ายสามโมงนี้เนาะมีลูกค้าโทรมา ต้องการเพกาเตี้ยสองร้อยต้นใช่ไหมเออจะไปปลูกที่สระบุรีทุกคนปรากฏว่าทั้งหมดที่เรามีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กอะไรของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ ก็เกือบสามร้อยแล้วเนาะก็ให้ได้เนาะก็พรุ่งนี้จัดส่งเพกาเตี้ยสองร้อยต้นทุกคนนี่ให้ไปเลยคือให้ในราคา แล้วก็น่าจะเป็นราคาเดียวกันนะเนาะเออเพราะว่าซื้อเยอะซื้อเยอะก็ต้องมีการลดกันเป็นธรรมดาเนาะก็แถมอีกสิบต้นพรุ่งนี้เราจะแพ็คเพกาเตี้ยสองร้อยสิบต้นทุกคนเดี๋ยวก็จะพาดูภาพเนาะเวลาเราห่อเราแพ็คเราอะไรอย่างงี้ก็พาเพื่อนมาดูบรรยากาศแต่ว่าคือวันนี้เราจะถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อนว่า ก่อนแพ็คเออสภาพเป็นประมาณนี้ สองร้อยสิบต้นพรุ่งเราจะขนกันเย็นนี้เนาะหลบฝนเนาะเพราะว่าถ้าฝนตกเย็นนี้ปุ๊บถุงจะชื้นมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะแพ็คส่งได้ประมาณนี้เนาะเออส่งรอบวันศุกร์ก็ เพราะเขาด่วนเนาะเขาต้องการเดินทางจากสมุทรปราการเพื่อที่จะไปปลูกที่สระบุรีวันอาทิตย์ใช่ไหมอันนี้เป็นงานด่วนที่แอดเข้ามาทุกคนโอเคประมาณนี้พาเพื่อนมาดูบรรยากาศเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูบรรยากาศการแพ็คกันเนาะเดี๋ยวจะลงภาพให้ดูบ้างคลิปบ้างนิดๆหน่อยๆนะอ่ะสำหรับใครที่สนใจจะปลูกเพกาเตี้ยทุกคนเรายังพอมีอยู่เนาะแต่เป็นแต่จะเป็นไซส์เล็กแล้วนะเออจะเป็นไซส์สองห้าต้นชุดห้าต้นสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวมส่งนะเหลือประมาณ สามสิบ สามสิบถึงห้าสิบต้นเหลือประมาณนั้น จนกว่าชุดใหม่จากโรงอบตรงนู้นเออ มา <laughs> จนกว่าชุดใหม่จะออกจากโรงอบได้นะทุกคนก็อาจจะมีมาอีกนะแต่ไซส์ใหญ่เนี่ยเราทำแค่ชุดนี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่เผลอมันก็ไม่ได้ไซส์นี้เออประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะทุกคนพามาดูก่อนมานี่เอามาดูต้นใกล้ๆก่อนได้ไหม นี่ แข็งแรงนะต้นแข็งแรงมาก อ่าโอเคประมาณนี้แหละนี่จะเป็นไซส์ห้าต้นสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวมส่งนะเออหรือส่งฟรีนั่นแหละอ่าชอบส่งฟรีต้องพูดแบบนี้ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้จริงๆแล้วทุกคนขอไปขนต้นกล้าก่อน